สำหรับทัวร์นาเมนต์ 3-3 นะครับที่จัดขึ้นครั้งนี้ผมว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า 1 คือ มันจะได้ผู้เล่นจะได้มีประสบการณ์ในการแข่ง 3-3 เยอะซึ่งมันจะต่อยอดไปถึงการเลือกผู้เล่นที่จะไปเล่นทีมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีมากจริงๆแล้ว 3-3 จากประสบการณ์ผมว่ามันเป็นบาสที่ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ 1 อยู่ที่สภาพร่างกายครับเพราะ เลกหนึ่งเนี่ยแข่งตั้ง 5-6 เกมนั้นสภาพร่างกายนี่สำคัญที่สุดการถ่ายตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็วิธีการเล่นที่ให้ประหยัดแรงนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับแล้วก็บาส 3-3 ทีมแข่งทีมอ่อนไม่มีความหมายมันสามารถพลิกได้ตลอดเพราะเกมมันเป็นเกมเร็วครับผมก็ใครเป็นแฟนๆของ THAI KRUENG นะครับก็ฝากติดตามผลงานของ 3-3 นะครับก็สโมสรก็ตั้งใจส่งตัวที่ดีที่สุดครับมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ตัวผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เมืองไทยนะครับมีลีก 3x3 ขึ้นมาอีกลีกหนึ่งซึ่งผมมองว่า 3x3 เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อวงการบาสไทยมากๆครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือ ใครสามารถเข้าถึงก็ได้นะครับเล่นกันแค่3คน4คนนะครับสามารถที่จะเข้ามาร่วม หรืออนาคตอาจลีกอาจจะโตถึงขั้นอาจจะมีทีมทุกจังหวัดอันนี้ก็อยากจะเห็นแบบนั้นนะครับ THAI KRUENG เราเองก็ใช้นักกีฬาที่เคยเล่น 3-3 มาแล้วนะครับก็เลยก็คิดว่าน่าจะมีความพร้อมพอสมควรแต่เนื่องจากว่า มันเพิ่ง ผ่านช่วงโควิดมาทำให้เวลาซ้อมเราอาจจะน้อยนิดนึงนะครับก็ยังไงฝากติดตามผลงานด้วยครับผม
ก็สำหรับบาส3คนนะครับก็เป็น บาสอย่างหนึ่งที่สนุกและมันมากครับผมเป็นเกมที่เร็วแล้วก็มีการปะทะอยู่ตลอดเวลาครับก็ตั้งแต่ช่วงโควิดเราก็ได้มีการ วิดพื้นหรือทำร่างกายอยู่กับที่ครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมนั้นได้มีสนามอยู่ใกล้ๆก็ได้มีการชูตหรือได้ออกมาวิ่งบ้างครับผมครับก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับสามารถมาเชียร์บาส3-3 THAI KRUENG ได้ครับผม
ครับก็รู้สึกดีครับที่มีรายการบาสอย่างนี้ครับ ก็สร้างอาชีพให้เราได้ด้วยครับให้กำลังใจพวกผมด้วยครับทีม TGE ครับ THAI KRUENG สนามครับ
รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีครับ แล้วก็เหมือนเต้ไม่ค่อยได้เล่น3-3แล้วพอได้มาเล่นปุ๊บก็ มันจะต้องเจอความแข็งแรงใช้ความแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่าตื่นเต้นดีก็ จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะเอาแชมป์ให้ได้ครับ
ครับก็บาส33เป็นจะเน้นความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าบาส55ที่เล่นแบบเป็นระบบทีม ซึ่งถ้าใครมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีเนี่ยก็จะได้เปรียบในการแข่งขันบาส33ครับฝากติดตามเชียร์ทีมไทยเครื่องสนามนะครับในรายการ 33 THAI BASKETBALL LEAGUE ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าหลังจากแบบไม่ได้แข่งบาสมานานเพราะว่าติดโควิดประมาณ5-6 เดือนครับก็เลยตื่นเต้นมากแล้วก็มีการจัดแข่งขันบาส3-3ของที่ไทยด้วยก็เลยตื่นเต้นเพราะปกติก็ไปแข่งมาบ้างครับก็เลยแบบรู้สึกดีใจที่ว่าที่ไทยก็มีเหมือนกันก็เราจะทำให้เต็มที่ครับเต็มความสามารถที่เรามีครับ